สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเที่ยวแก่งลำดวนครับ พามาดูสถานที่ครับ ที่เขาว่ากุ้งเดินขบวนแหละเพื่อนๆ นี่ครับ นี่แหละครับ เป็นเทศกาลชมปรากฏการณ์ครับ กุ้งเดินขบวน ประจำปี สองห้าหกหก ครับเขาเปิดนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบกันยาครับ หกหก นะครับ แก่งลำดวนนะครับ ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืนครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ อ่า อยากมาเที่ยวครับ อยากมาดูกุ้งเดินขบวนครับ ช่วงนี้ เดือนกันยาครับ เขาเปิดครับ เปิดให้มาดูให้มาชม กุ้งเดินขบวนครับ ก็นี่นะครับ เส้นทางมันจะเขียนบอกครับ นี่เส้นทางไปบ้านเคดอนแก่งลำดวนครับ ถ้าตรงไป ขับตรงไปเรื่อยๆครับ จากหนองขอนมาก็จะประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งกิโลครึ่งประมาณนี้แหละครับ ไม่ไกลทีครับ เพื่อนๆ ใครอยากมาเที่ยวมาชมกุ้งเดินขบวนครับ แต่ว่ากุ้งเดินขบวนนี้ต้องมาดูตอนค่ำๆนะครับ มาดูตอนค่ำๆตอนเย็นครับ ตอนกลางคืน ประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มนี่นะครับ กุ้งก็จะเดินขบวนครับ แต่ว่า แต่ว่าผมวันนี้ผมจะมาดูสถานที่ก่อนครับ มาดูที่แก่งลำดวนนี่แหละครับก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูกุ้งเดินขบวนตอนกลางคืนครับ แต่ตอนกลางวันนี้เรามาดูพื้นที่ก่อนนะครับ ออกไปเรื่อยๆแล้วครับ ตามถนนนี่แหละครับ ก็สวยครับ กุ้งเดินขบวนเยอะครับเขาว่า แต่ผมก็ยังไม่เคยมาครับ นี่ก็เพิ่งมาดูครับ มาดูตั้งนานแล้วครับ เมื่อก่อนเยอะนะครับ คนมาดูก็เยอะอยู่ แต่ว่าปีนี้ยังไม่ได้มาดูครับนี่ เพิ่งมาครับ มาวันนี้ครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของอำเภอน้ำยืนครับ ว่าอยู่ตำบลโดมประดิษฐ์ครับ อยู่ที่บ้านหนองขอนนี่แหละครับ อ่ะเพื่อนๆ ไปเรื่อยๆแล้วครับ ตามถนนนี่แหละครับ ทางก็สะดวกสบายครับ ขับรถมาถนนก็อย่างดีเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับมาถึงก็ จะเป็นไอ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดมนี่ครับตรงนี้ ฝั่งซ้ายมือของผมครับ ถ้าเพื่อนถ้าใครไม่เคยมาก็ติดต่อสอบถามได้ครับเพราะว่าเขามี ไอ พนักงานหรือว่าคนเข้าเวรนี่เป็นที่เป็นป่าไม้นะครับเขาจะ เข้าเวรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับเพื่อนๆใครเพื่อนๆก็แวะมาดูได้ครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ เรามา ถึงแล้วครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ฝั่งไปบ้านแค่ดอนแล้วครับแล้วก็มันมีจะมีหน่วยพิทักษ์ ป่าวังเจ้าครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแก่งลำดวนครับเนี่ยเราก็เลี้ยวลงไปเลยครับ พาเพื่อนๆไปดูครับ พาไปดูแก่งลำดวนนี่เขาว่ากุ้งเดินขบวนกันนั่นแหละครับ กุ้งเดินขบวนเราต้องมาดูตอนกลางคืนครับ ตอนกลางวันมันไม่เดินครับต้องมาดูกลางคืนครับถึงจะเดิน เดี๋ยวเรามา ดูกันก่อนครับเดี๋ยวค่ำๆนู่นแหละครับค่อยมาดูอีกทีนึงครับมาดูว่าจะมีกุ้งเยอะไหม ครับถนนหนทางก็ดีอยู่ครับ ถนนหนทาง เป็นป่าเป็น ภูเขานี่ครับร่มรื่นครับมีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นครับ อากาศดีอากาศเย็นสบายครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู สถานที่ท่องเที่ยวกันครับโอ้ยนักท่องเที่ยวก็มาเยอะอยู่ครับ เห็นไหมเพื่อนๆ คนเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้เรา ก็มาเที่ยว แก่งลำดวนครับ พามาดูสถานที่ครับที่เขาว่ากุ้งเดินขบวนแหละเพื่อนๆนี่ครับสถานที่ของเรา สวยๆเลยครับอันนี้ เป็น กุ้ง เดินขบวนนี่ครับเขาทำ รูปไว้ครับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากมาดูครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปดูสถานที่ครับ ไปไปดูกันเลยครับ นี่ครับเป็นรูป กุ้งเดินขบวนตามหินนี่แหละครับ เห็นไหมเพื่อนๆสวยเลยครับ อ่า เราก็จะพาเดินลงไปเที่ยวครับเป็น แก่งลำดวนครับ นักท่องเที่ยวก็มาเยอะอยู่ครับ ไงครับเขาบอกสถานที่ ให้เที่ยวครับ ครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะมี อยู่ตลอด นะครับทุกวันครับมีทุกวันครับเจ้าหน้าที่เขา ก็จะมานั่งอำนวยความสะดวกให้กับ เพื่อนๆหรือว่า คนที่จะมาเที่ยวครับ อ่า นะครับ มีป้ายบอกด้วยครับ กุ้งเดินขบวนครับ ของอำเภอน้ำยืนแล้วครับ สถานที่ก็สวยครับป่าไม้ร่มรื่นครับพี่น้อง ใครสนใจที่จะมาเที่ยวครับ ก็ มาดูได้ครับ ถ้าใครไม่ เคยมาสนจิตสนใจก็ติดต่อได้ครับ อย่างนั้นก็แชทไปหา ผมก็ได้ครับเดี๋ยวพามาดูครับ ครับผมตอนกลับบ้านครับ แต่ถ้า กลับไปทำงานก็ไม่ได้อยู่ครับ เดี๋ยวเราพาไปดู น้ำแก่งกันครับอันนี้เรามาตอนกลางวันครับเดี๋ยวเย็นๆค่อยมาดู กุ้งเดินขบวนอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับอันนี้ก็อากาศดีครับฝนตก นะเพื่อนเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามา นักท่องเที่ยวเขาก็มาเที่ยวครับ เนี่ยเพื่อนน้ำแก่งอันนี้น้ำเยอะครับวันนี้
หนังบด
อ่าน้ำเยอะเลยครับวันนี้โอ้ ไม่รู้จะไปดูกุ้งตรงไหนแล้วครับ ตอนเย็น ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ฝนตก น้ำเลยเยอะครับ โอ้ เนี่ยนักท่องเที่ยวเขาก็มา กันหลายคนอยู่ครับ เพื่อน น้ำใสไหลเย็นครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศน่ามาเที่ยวเลยครับนักท่องเที่ยวก็ส่วนมากเขา ดูอยู่ข้างบนนะครับ เนี่ย แก่งสวยๆเลยครับ เขาเรียกแก่งลำดวนครับตรงนี้ หรือว่าไอ้ที่เขามาดู กุ้งเดินขบวนกันนั่นแหละครับ ตอนค่ำๆค่อยมาดูใหม่ครับ ฝนตก น้ำเยอะบรรยากาศร่มรื่นครับ อ่าทางเข้าโอ้ทำสวยสวยครับสวยครับพี่น้อง สวยเลย อากาศร่มรื่น น้ำเป็นสีขุ่นๆเลยครับ ขุ่นนิดนึง เพราะว่าฝนตกใหม่ๆครับที่จริงนี่น้ำจะใสเลยครับ น้ำใสไหลเย็นเลยครับปกตินะอันนี้ฝนตกใหม่ๆ ก็เลย ทำให้น้ำขุ่นนิดนึงครับ ส่วนฝั่งโน้นมันก็จะเป็นไอ้บ้านแค่ดอนครับ ฝั่งโน้น เป็นบ้านแค่ดอนครับ ถ้าเดิน พอเรามาฝั่งนี้ก็ครับ ฝั่งหนองขอนครับ อันนี้เป็นบ้านหนองขอนนะครับ ตรงแก่งลำดวนนี่เขาจะเรียกบ้านหนองขอนครับ ที่เขามาดูกุ้งเดินขบวนกันนั่นแหละครับ ครับ เพื่อนๆคนไหนเนี่ย เห็นไหมครับ นักท่องเที่ยวเราก็ลงมาเที่ยวเยอะครับ ดูครับ ทางขึ้นเขาก็ทำอย่างดีครับ เพื่อนๆอ่าเป็นชั้นสวยๆ เดี๋ยวพาเดินดู บรรยากาศรอบๆครับ อากาศดีครับ น่าเที่ยว มาเพื่อนๆสวยๆเลยครับ เอามาเลย <laughs> ครับ นี่ครับ เห็นไหม พี่เขาก็จะนั่งทำงานอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วครับ ดีครับ ขออย่าถ่ายด้วยพี่นะ ถ่ายลง YouTube ครับ <laughs> เห็นไหม พี่เขาก็ทำงานอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วครับ ใครเพื่อนๆคนไหนสนจิตสนใจครับ อยากมาเที่ยวครับ เขามีเจ้าหน้าที่ ต้อนรับตลอดครับ นะ เพื่อนๆมานี่นะครับ ของที่บ้านน้องขอนนี่นะครับ หรือว่าแก่งลำดวนของเรานี่แหละครับ มาเที่ยวได้ครับ เที่ยวได้ตลอด ทุกวันนะครับเขาเปิดทุกวัน ของเดือนนะครับ กุ้งเดินขบวนนี้ มันจะเดิน ไอของเดือนกันยานะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ สวยเลยครับ เพื่อนผมจะพาเดินให้รอบเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นรถนักท่องเที่ยวครับเขามาเที่ยวกัน ทุกวันแล้วครับ นี่แหละครับ เป็นเทศกาล ชมปรากฏการณ์ครับ กุ้งเดินขบวน ประจำปี สองห้าหกหก ครับเขาเปิดนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบกันยาครับ หกหก นะครับ แก่งลำดวนนะครับ ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืนครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ อ่า สวยเลยครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจครับ อยากมาเที่ยว อยากมาชม เขาก็มีไอ้จัดสวนนิทรรศการให้ดูอีกครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับสวยๆเลยครับนี่ โต๊ะมีเก้าอี้ครับเขาจัดไว้ให้เพื่อนๆมาชมครับ นะพี่น้อง กุ้งเดินขบวนครับสวยๆเลย ตัวใหญ่ครับ อันนี้กุ้งตัวใหญ่ครับจับได้ครับ ดูได้กลางวันครับอันนี้ นี่ครับมาดู มาดูพืชที่เขานิยมนี่ครับ นี่ครับต้นสำรองครับ แต่อีสานเขาเรียกบักจองครับอันนี้ นะครับสวยๆเลยครับ เพื่อนๆมาถ้าอยากได้ไปปลูกก็ได้ครับ ก็ให้ไปปลูกด้วยครับ ผมถามเจ้าหน้าที่เขาแล้วครับ นะครับเขามาแสดงนิทรรศการให้เพื่อนๆดูครับ สวยๆเลยครับ อันนี้ก็เป็น รูป พระนารายณ์บรรทมศิลป์ครับที่อยู่ โอ้ครับต้องเดินไปไกลครับนี่ครับเป็นรูปพระนารายณ์บรรทมศิลป์ครับ อยู่ไกลครับต้องเดินไปอีกสิบสองกิโลนะครับ อยู่ที่ วังมนครับเขาเรียกว่าวังมนครับอันนี้เป็นรูปพระนารายณ์บรรทมศิลป์ครับ อยู่ไกลครับเขา มาจัดให้ดูครับจัดนิทรรศการให้ดูครับนี่ครับเห็นไหม เขาก็มีเจ้าหน้าที่เขา มาอำนวยความสะดวกให้ พวกเรา มาดูครับมาดูมาชมนั่นแหละครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ นะครับ อย่าลืมครับนี่ มาดูกุ้งเดินขบวนครับ ตั้งแต่วัน ที่หนึ่ง เขาเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบกันยายนนั่นแหละครับ ช่วงนี้กุ้งเดินขบวนครับเขาจะจะเดินช่วงค่ำๆอะไรครับประมาณทุ่มหนึ่งขึ้นไปครับมันจะเริ่มมีครับ เริ่มมีเยอะไปเลยครับนักท่องเที่ยวก็มาเยอะครับ นี่ เพื่อน ใครสนใจก็ มาดูได้ครับ ที่แก่งลำดวนครับตำบลโนนประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ นะครับเนี่ยเขามีขึ้นป้ายประกาศบอกอยู่แล้วครับ บอกให้เพื่อนๆเชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวครับเที่ยวได้ทุกคนครับ สวยๆเลยครับ อ่าครับ เพื่อนหลังจากนี้เราก็ เดินทางกลับแล้วครับ เดี๋ยวเผื่อจะเย็นเข้ามาใหม่ เดี๋ยวมาดูกุ้งเดินขบวนกันครับตอนเย็นๆเรามาดูสถานที่กันก่อนครับ มาเพื่อนป่าร่มรื่นครับอากาศดี ผมมาช่วงประมาณ บ่ายสองบ่ายสามเนี่ยนะครับอากาศดีฝนเพิ่งตกใหม่ๆครับฝนตกหลุดใหม่ๆ หลังจากนี้ก็ผมก็จะเดินทางกลับนะครับ สวัสดีครับ